แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่session ส่วนของทาง Nintex นะครับแนะนำตัวก่อนนะครับ ตัวผมเองชื่อพุทธพงศ์นะครับหรือเรียกว่ากันก็ได้นะครับตำแหน่งเป็น Technical Specialist นะครับประจำ Nintex ประเทศไทยนะครับ ด้วยงานปกติของผมนะครับ ผมจะมีหน้าที่ไปช่วยทางลูกค้าด้านเทคนิคนะครับ ไปวางพวกระบบ Architecture บ้างนะครับ มีได้ไปทำตัวระบบมีไปได้พัฒนาระบบจริงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทราบได้ว่า ตอบคำถามได้ครับว่าทางเทคนิคเนี่ยตอบปัญหาได้ทางเทคนิคนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือได้ทั้งทาง business ด้วยนะครับ เนื่องจากใน area ที่ผมทำนะครับทำใน area เรื่อง automation platform นะครับทำพวก process automation แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเพื่อให้แต่ละท่านได้มีไอเดียได้เห็นภาพว่า จะเอาเทคโนโลยีเรื่อง automation เนี่ยไปใช้ไปประยุกต์กับตัวเองกับบริษัทเรายังไงนะครับ อันนี้ทางหลังบ้าน หลังเวทีนะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะมีส่วนแจกรางวัลร่วมสนุกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ติดตามใน session นะครับ ทีนี้ตัวผมเองนะครับ ได้มีโอกาสลงไปหาลูกค้าหลาย ๆ ที่นะครับ ผมก็จะเจอว่าแต่ละลูกค้าเนี่ยล้วนแต่ลงทุนทางไอทีไปแล้วนะครับ มีการซื้อระบบต่างๆ เข้ามาเพื่อช่วยลดงานเพื่อทำเรื่อง digital transformation นะครับ บางลูกค้าบอกว่าซื้อระบบ ERP มานะครับ บางลูกค้าบอกว่าไปซื้อ CRM มาข้อมูลลูกค้าเยอะนะครับ บางที่บอกว่าเอาระบบ HR มานะครับ บางที่บอกว่าใน ERP ก็มี HR นี่ใช้ก็ได้นะครับ ลูกค้าบางลูกค้าใช้นะครับ แต่บางลูกค้าก็บอก ERP คิดแพงมากเลย split HR ไปไว้ข้างนอกดีกว่า นะครับ ผู้บริหารอยากดูเรื่อง BI ต้องมีระบบส่งเมลนะครับ อยากจัดการเรื่อง mobile อะไรต่างๆ แบบนี้ จะเห็นว่าระบบมันมีหลากหลายมากเลย เทคโนโลยีทางด้าน IT เนี่ยครับมันเยอะมาก นะครับ แล้วเราจะเลือกใช้ตัวไหนให้มันเหมาะสมกับองค์กรของเราขนาดขององค์กรเรา business ขององค์กรเราที่กำลังเติบโตนะครับ ผมต้องบอกว่าปัจจัย ในมุมของ IT ครับ ไม่ใช่ว่ายิ่งคุณมีของเยอะ มีซอฟต์แวร์ มี Enterprise ระบบอะไรเยอะ แล้วจะตอบโจทย์ธุรกิจคุณจะดีไม่ใช่นะครับ มันคือคุณต้องหาจุดที่เหมาะสมว่า ด้วยธุรกิจขนาดนี้ sizing ขนาดนี้ควรจะมีอะไรบ้าง นะครับ แล้วจะตอบโจทย์ทางลูกค้ายังไงนะครับ อันนี้เป็น common issue ที่หลาย ๆ ที่เจอมาเลยนะครับ ก็บอกว่าซื้อระบบ IT เข้ามาแล้ว ลงตังไปเยอะมาก แต่ปรากฏว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับ ของที่ซื้อมามันไม่ได้ตอบโจทย์เลยนะครับ เราเห็นว่าอ่ะ คู่แข่งเรามีการใช้ AI มีใช้ RPA จะไป cloud นะ บางทีเราอาจจะไปซื้อมาบ้างนะครับ แต่ปรากฏว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดไว้นะครับ ไม่เห็นทำได้เหมือนคู่แข่งเลยนะครับ ต้องมาดูว่าทำไมนะครับ จุดประสงค์ที่ผมเข้ามานะครับในมุมของที่ปรึกษาในมุมของ consult ด้วยครับก็คือเรามาช่วยวางแผนว่าการที่คุณจะทำเรื่อง Digital Transformation นะครับวางแผนยังไงให้องค์กรเรา บริษัทเราไม่ใช่เป็นภาพแบบข้างหลังนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นแผนผังที่สวยงามแบบนี้องค์กรเราอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้จะเริ่มยังไงนะครับผมเข้าใจว่า ท่านที่เข้าชมนะครับก็จะมีบางท่านบางบริษัทที่บอกซื้อของไปเต็มไปหมดแล้วซื้อ RPA ซื้อ AI ซื้อ ERP ต่างๆหรือว่าบางที่นะครับบอกว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับยังไม่ได้ลงทุนนะครับ
ได้ประ คำนวณค่า
เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวผมคงแชร์นะครับแชร์ว่าแต่ละเจ้าแต่ละลูกค้าเนี่ยหยิบเจ้าตัวแพลตฟอร์มเขาเจอปัญหาอะไรก่อนแล้วก็หยิบเจ้าตัวแพลตฟอร์มไปแก้อะไรบ้างนะครับ ไปครับ ที่แรกนะครับอันนี้เป็นร้านเป็นลูกค้าชื่อ McDonald's นะครับก็เป็นร้านฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมครับหน้าที่เขาก็คือมีขายของขายอาหารนะครับหลักๆก็เป็นเบอร์เกอร์อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะครับ ธุรกิจของ McDonald's อาจจะเริ่มด้วยหน้าร้านเปิดขายของใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่อง drive thru ขับรถเข้าไปซื้อได้เลยหรือว่าเดี๋ยวนี้เริ่มมีบอร์ดที่เป็น touch screen นะครับผมสามารถเข้าไปกดสั่งของจ่ายตังค์ผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ออกไปทานอาหารได้เลย แต่ทีนี้ส่วนนี้คือส่วนของหลังบ้านครับส่วนของครัวของ McDonald's จะเห็นว่าทาง McDonald's ครับเขามีเมนูเต็มไปหมดเลยนะครับเบอร์เกอร์อะไรเต็มไปหมดเลยอาหารเช้าอาหาร breakfast มี Happy Meal มีชุดมีโปรโมชั่นมีของแถม นะครับเราเป็นคนไปซื้อครับเราเห็นว่าอ่ะก็สั่งมีพนักงานทำให้จ่ายตังค์แล้วก็ไปกินนะครับแต่ว่าด้วยกระบวนการหลังบ้านมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับ ให้เห็นดูสังเกตดูทางด้านขวาของรูปนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเป็นคนไปทำครับไปเป็นพนักงานเราแทบจะไม่รู้เลยว่าต้องหยิบขนมปังตรงไหนหยิบชีสตรงไหนมาถึงจะประกอบร่างเป็นเบอร์เกอร์สักชิ้นหนึ่งที่ลูกค้าสั่งได้นะครับ แล้วทีนี้ McDonald's ไม่ได้มีแค่สาขาเดียวนะครับ McDonald's มีกระจายจำนวนมากนะครับมี152 สาขาพนักงาน 9,000 ท่านนะครับ แต่ว่ามี HR staff 4 ท่าน ทำไมผมถึงยก HR staff มานะครับ เวลาการที่เรามีพนักงานใหม่เข้ามาครับมีภาพแต่ละสาขานะครับ เราต้องมีการ train การอบรมว่าพนักงานเข้ามาสมมติอยู่ส่วนครัวเขาต้องทำอะไรบ้าง นะครับหน้าที่แน่นอนย่อมเป็นของ HR นะครับแล้ว HR 4 คนเขาจะดูแลทั่วถึงหรอพนักงาน 9,000 คน แน่นอนว่าไม่ถึงนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขามีผู้จัดการสาขานะครับให้เป็นผู้จัดการสาขาเป็นคนดูแลเป็นคนสอนเป็นคนอบรมพนักงาน เข้ามาใหม่นะครับต้องเตรียมเครื่องอะไรบ้างแบบนี้นะครับพอพนักงานสมมุติบางท่านบอกว่าลาออกไปมีพนักงานเข้ามาใหม่แทนผู้จัดการก็มีหน้าที่สอนอีกนะครับ ก็เหมือนจะตอบโจทย์นะครับแล้วแต่ถ้าคนที่ลาออกเป็นผู้จัดการล่ะทำยังไง นะครับ อันนี้เป็น challenge ที่ทาง McDonald's เจอนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะมีเป็น challenge checklist แบบนี้นะครับ ท่านที่เข้าฟังนะครับ อาจจะดูว่าเราเจอปัญหาอะไรแบบนี้บ้าง ต่อให้ท่านทำธุรกิจคนละด้านนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันจะมี challenge ที่ซ้ำกันอย่างน้อย 1 ข้อ 2 ข้อในแต่ละ เคสที่ผมยกมานะครับอย่างเคสแรก McDonald's เนี่ยครับบอกว่ามีสาขาเยอะมีร้านเยอะนะครับ พวกกระบวนการพวกขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยมีหลากหลายแล้วที่สำคัญหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเจอก็คือเรื่อง turnover นะครับพนักงานเข้าพนักงานออกสูงมากนะครับ แล้ว McDonald's ทำยังไงนะครับ สิ่งที่ McDonald's ทำนะครับ อย่างแรกก่อนก็คือเขา map เอาเรื่อง process ออกมาจากหัวคนให้ได้ process คืออะไรนะครับ mapping process คืออะไรนะครับ output ของ McDonald's ได้มาอย่างนี้ครับ สุดท้ายแล้วครับ เขาสามารถเขียนเป็นกระบวนการได้ว่า การที่มีพนักงานใหม่แต่ละท่านเข้ามาเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 นะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ swim lane เลยก็คือ ผู้จัดการจะเห็นเลยว่าเขาต้องทำอะไรนะครับ วันแรกมาต้องพาพนักงานไปเดินครัว พนักงานต้องเข้าใจวันแรกต้องเตรียม shelf อะไรบ้างนี้1 2 3 4 เป็น checklist ให้นะครับ ในแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกมีพวกเอกสารแนบ มีรูปหรือว่าแนบเป็นวิดีโอก็ได้ เป็นขั้นตอนแบบนี้เพื่อสอนให้พนักงานแต่ละท่านทราบว่าต้องทำอะไรนะครับ ผมอธิบายเพิ่มเติมครับ สิ่งเหล่านี้ครับ ถ้าในเชิง technical term ครับเขาจะเรียกว่า explicit knowledge กับ tacit knowledge มันคืออะไรนะครับ tacit knowledge ให้นึกภาพที่ออฟฟิศก็ได้ครับ ที่ออฟฟิศเรามักจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งหรือว่ามีsenior คนหนึ่งนะครับ ที่เวลาเรามีคำถามอะไรหรือว่าเพื่อนในแผนกมีคำถามอะไร ไปถามพี่คนเนี้ย พี่คนนี้จะให้คำตอบได้เสมอ เขารู้ว่าต้องทำยังไง จะมี work around ยังไงนะครับ สิ่งที่พี่เขามีครับก็คือเป็น know how เป็น tacit knowledge ว่าด้วยปัญหาแบบนี้เขาจะแก้ยังไง นะครับ เจ้า tool ตัวนี้ครับมันจะช่วยให้เอาความรู้จากที่อยู่ในหัวคนเนี้ยออกมาเป็น process ออกมาเป็นกระบวนการได้นะครับ ทำไมต้องเอาออกมานะครับการที่มีsenior คนหนึ่งที่มีความรู้มีความสามารถทุกอย่าง อันนี้ดีนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือถ้าเกิดพี่คนนี้ลาออกล่ะ คนในทีมจะดูแลต่อได้ไหม จะรับผิดชอบทีมต่อจะเข้าใจกระบวนการจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น tool สิ่งเหล่านี้ครับมันจะช่วย list พวก knowledge เหล่านี้ออกมาให้อยู่ในรูปแบบของกระบวนการที่ท่านอื่นสามารถเข้าใจแล้วก็ทำตามได้นะครับ ภาพที่แมคโดนัลล์นะครับวาดออกมาก็จะเป็นกระบวนการนะครับ แต่ละท่านต้องทำอะไรทุกคนจะ follow ตาม step นี้ได้แล้วก็ขยายได้นะครับ ทีนี้จุดที่มันทำเพิ่มได้ครับก็คือพอเราใส่แต่ละ step แต่ละขั้นตอนแล้ว เราพอจะประเมินเวลาได้ว่าแต่ละขั้นตอนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งมันกระทบไปถึงเรื่อง cost ได้นะครับ เพราะเราจะรู้ว่าด้วยตำแหน่งเนี้ยเขาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะค่าแรงเขาเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายภาพมันจะตีออกมาเป็น cost ได้ว่ากระบวนการนี้ใช้ใครบ้าง เกี่ยวข้องกับใครบ้าง แล้ว cost ที่แต่ละคน ต้องจ่ายให้นะครับ มันคุ้มค่ากับตัว process ที่ต้องทำหรือเปล่า อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับของ McDonald's นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกทางลูกค้าหนึ่ง ลูกค้ารายถัดมานะครับ ก็คือบริษัท Zoom ทุกท่านน่าจะรู้จักบริษัท Zoom นะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มที่เรากำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ผ่าน Zoom เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่า Zoom นะครับ เป็นบริษัทหนึ่งที่เรียกว่าได้ผลกระทบในแง่บวกของสถานการณ์โควิดนะครับ ถ้าดูกราฟเนี่ยครับจริงๆจะเห็นว่าหลายๆ บริษัทนะครับหุ้นลงยอดลงนะครับ เรื่องการเดินทางเรื่องอะไรต่างๆติดลบหมดนะครับ แต่ว่า Zoom เนี่ยเป็นบริษัทที่ growth ขึ้นมานะครับ หลังจากมีเรื่อง pandemic หลังจากมีเรื่องโควิดนะครับ เพราะว่าธุรกิจมันยังต้อง run ต่อนะครับ พนักงานยังต้องทำงาน ทุกคน work from home แต่ยังต้องการ conference ยังต้องการ meeting นะครับ ก็ดูดีใช่ไหมครับ ดูดีใช่ไหมกราฟการใช้งานของลูกค้าครับจากซูมที่วิ่งวิ่งเป็นเส้นค่อยๆขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกว่ายอดออเดอร์ขึ้นมาประมาณ 350 เท่าจากสถานการณ์ปกติ ดูดีนะครับ แต่ว่าแล้วมีปัญหาอะไรล่ะซูมเจอ challenge อะไรบ้าง อันนี้เป็น challenge ที่ซูมเจอนะครับ ออเดอร์มันมาเยอะนะครับ มันมาเยอะมาก มันมาจากหลาย channel ต้องอธิบายว่าด้วยเคสปกติอะครับ แต่ละบริษัทเนี่ยจะไม่ได้มีการทำอะไรไว้รองรับเยอะๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมไม่ได้มีระบบ automation อะไรขนาดนั้น เพื่อจะรองรับลูกค้าที่จู่ๆก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 3 เท่าแบบนี้ได้นะครับ ซูมของเดิมนะครับ ลูกค้าที่จะเปิดออเดอร์เข้ามาเนี่ยหลังบ้านเขาใช้ตัว Zendesk กับใช้ตัวพวก Salesforce เป็นตัว Engine เขาสิ่งที่เขาทำครับก็คือต้อง manual เนาะ Copy จาก Excel Copy จากเว็บ Copy จากอีเมล ไปกรอกใน Zendesk กรอก Zendesk นี่ต้องไปกรอกใน Salesforce อีกนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือพอมีงานเพิ่มคนก็เพิ่มมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ 3 เป็นจุดที่สำคัญของหลาย ๆ องค์กรที่เจอเลยนะครับ เวลามีการเปิดอะไรใหม่ ๆ ยอดลูกค้ามาใหม่ ๆ ถ้าต้องมีคนเพิ่มแปลว่าบริษัทท่านอาจจะ growth ไม่ได้ นะครับตราบใดที่ยังมี limit เรื่องตัวนี้อยู่นะครับ แล้วซูมแก้ปัญหายังไงซูมทำยังไงนะครับ ก่อนที่จะพาไปดูว่าซูมทำยังไงเดี๋ยวผมขอแชร์อีกเคสหนึ่ง นะครับ เคสถัดมาเป็นเคสของ Microsoft นะครับ Microsoft อันนี้เป็น Microsoft Store ออนไลน์นะครับจะเห็นว่า Microsoft เนี่ยหลักๆก็ทำพวกซอฟต์แวร์ขายใช่ไหมครับ แต่เขาก็จะมีฮาร์ดแวร์ขายด้วย อย่างเช่นขาย Xbox ขายเกมบน Xbox ขายพวก Surface Surface Hub ต่างๆนะครับ ซึ่งทางลูกค้าเนี่ยก็สามารถซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ ในไทยก็จะจัด จำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายแบบนี้นะครับ แล้ว Microsoft มีปัญหาอะไร สิ่งที่ Microsoft เจอนะครับ Microsoft บอกว่า Microsoft มีสาขามากเป็นสาขาแบบดิจิตอลนะครับ เขาต้องทำรองรับทั่วโลก Microsoft ไม่ได้ขายแค่ในประเทศนะครับ รองรับทั่วโลกนะครับ ซึ่งพอมี Product เยอะนะครับ ทั้ง Product ของเขาเอง ทั้ง Product ของ Third Party นะครับ มันต้องมีการ integrate มีการเชื่อมโยงกัน นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ Microsoft ทำยังไงนะครับ เขาเก็บข้อมูลเก็บใน Excel แล้วก็ส่งต่อ กันผ่าน Excel ผ่านอีเมลแบบนี้นะครับ ทั้ง2เคสนี้จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ผมก็เลยขออนุญาต รวบเข้ามาเป็นวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูตัววิดีโอตัว solution นะครับ ว่าทาง Zoom เจอปัญหาเมื่อกี้แก้ยังไง ทาง Microsoft เจอปัญหาเมื่อกี้แก้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอเป็นวิดีโอสักครู่นะครับ
Zoom is a video-first communications company. As the channel operations manager, we are heavily focused on all channel orders. Channel operations is dealing with all of our partners, their purchase orders, ensuring that the end customers get their services on time, as well as the distribution and partners getting paid on time.
What Nintex does for us is allows us to do that by automating many of the things we do and also communicating with the customer directly through automation to give them the best possible experience, and we're able to deliver happiness, which is the overriding mission of Zoom.
The timing of launching Nintex couldn't have been better, honestly. I mean, all of a sudden in March, the world changed and we had what we referenced as the Zoom boom. Everybody needed Zoom.
So there was a lot of pressure to get this solution right. And it turned out that Nintex was a perfect fit. And we were able to build this solution in weeks, not months.
Alex was sure that Yesenia understood what we needed to do.
Did a workflow, a very specific detailed workflow, which Nintex was. After a ton of research, we found that Nintex was going to be able to be the perfect solution for where we were.
It was maybe week 3 or 4 where I said, can you give me an update on where we're at with Nintex? And she's like, it's working. It's already working. <laughs> And it's starting to send the automation already. And I was shocked.
Life in the channel business at Zoom would not be the same without Nintex. Our entire order management process is tremendously smoother with Nintex. We heavily rely on it.
In all cases with Nintex, Zoom was able to turn it up quickly. Yesenia was able to come up to speed quickly and become an expert on Nintex and start building her own workflows.
To put things into perspective a little bit more, let's talk about the workflows that we use. You have an order that comes in from a partner. It gets received into Zendesk, so we know how many orders we have, what status are they in. We send that over to our sales team.
That's it for us. Nintex picks it up from there.
So in this whole process, we did not involve IT at all, and that really made things go a lot quicker. We were running everything in the cloud, specifically integrating with Zendesk and Salesforce, again, without writing one line of code.
I can say Zoom wouldn't be having the success in the channel program today without having a partner like Nintex.
Just as much as the world needs Zoom, Zoom Channel needed Nintex.
The Microsoft Digital Stores business is responsible for selling services and products for Microsoft first party as well as third party products and services, from your Xbox, where you can purchase direct through the Dash, to our desktop devices and products such as our HoloLens or Surface Hubs. We have over 450 sites, over 240 market locales, and as you can imagine, it requires a lot of coordination with a lot of different parties within Microsoft, and it needs to be organized to run seamlessly.
There's 200 plus spreadsheets that are tracking all of the data that are needed to create the 200 plus markets every day. And those are getting passed back and forth so that web producers can update pages. And it was just all manual, all in Excel, being sent through email. So you may or may not have the right information at that given time because there's no golden build or golden record that says, this is what I'm asking you to build.
It's crucial for us that we have a consistency in the way that we operate, the way that we deliver new products, new launches, new promotions across those properties. And K2 has been essential in allowing us to be able to streamline a lot of those workflows, to work across those digital properties, even beyond into how we manage our physical store presence.
So we've removed all 200 something spreadsheets from our work, and we've automated it through our K2 solution. We've added promotions this last year so that all the promotions for Microsoft run through our K2 tool so that everybody can use it to pull for the merchandising efforts for the Microsoft.com homepage. And they have one central location and repository for all of that information.
So the K2 app enables our users to connect to data from several of our existing catalogs. So the promotion brief is a place where they can go to enter the details that are required for the execution teams to execute the promo, and allows them to work directly with our product catalog, allows them to work directly with our inventory management tools so that they're pulling in connected data that is able to be automated to downstream execution teams.
We were able to increase our pre-production quality by 30%. And it's so great that K2 have such a robust platform that we're able to incorporate it and leverage it in our workflows, and that they also have the services and the expertise to be able to bring on-site developers and PMs to be able to help us in that process of streamlining those processes. And very importantly as well, being Azure hosted, we knew we had the scalability That we would want through K2 and its platforms.
This year was the first year that we actually invested in 24/7 support from K2 because the application has become so mission critical, and our buying organization continues to ask for more work to be put in the tooling because they have such a critical piece of the puzzle to making money for Microsoft. And we don't want the market passing us by because our teams don't have the right data at the right moment.
Not only have they delivered us a solution that saved us time, but they're so easy to work with. They're so collaborative, they're available, they're responsive. They're good counselors as far as managing the development timelines and helping us set correct expectations with our team. They invite our suggestion, they will explore ideas with us, and I tell everyone I can think of how great it is to have K2 on our side.
K2 really is the best in breed in this industry. And we've found that to be the case by working with the people on our team.
เมื่อกี้เป็นดูในวิดีโอไปแล้วนะครับเมื่อกี้ในวิดีโอจะเห็นว่าบางตอนแรกจะเป็น Nintex ใช่ไหมครับตอนหลังจะเป็น K2 นะครับต้องอธิบายว่าทั้งสองบริษัทนะครับได้มีการควบรวมกันแล้วนะครับก็คือต้องบอกว่าทาง Nintex นะครับได้มีการสะสมเจ้าตัว Product Portfolio นะครับอย่างเช่นเจ้าตัว Process Mapping นะครับเรามีเรื่อง RPA ด้วยนะครับถ้าท่านสนใจเรามีเจ้าตัว K2 ทำเรื่อง Process Design นะครับเรามีตัว Document Generation นะครับรวมไปถึงตัว e-signature นะครับถ้าเกิดท่านสนใจเนี่ยหลังบ้านเราใช้เป็นทาง Adobe Sign นะครับ ทีนี้ผมมาขยายภาพเพิ่มนะครับถ้าจำได้จากตอนแรกครับ ของเคสของ McDonald's ครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขา map เอา process ออกมาก่อนนะครับกระบวนการต้องเป็นยังไงวาดออกมาแชร์กัน collaborate กันนะครับ step ถัดมาสิ่งที่ Zoom กับทาง Microsoft ทำนะครับพอ map process ได้ออกมาแล้วครับที่เขาทำต่อขั้นต่อไปก็คือ automate มันนะครับเจ้าตัวข้อมูลต่างๆที่เก็บทั้งใน Excel ส่งอนุมัติผ่านตัวอีเมลนะครับหยิบมาวาดเป็นตัวฟอร์มหยิบมาวาดเป็นตัว workflow นะครับ document generation งานพวกบางอย่างสามารถให้เจ้าตัว robot มาทำแทนได้นะครับแล้วก็ step สุดท้ายจะเป็น step เรื่องการ optimize นะครับทำยังไงพอเราแปลงทุกอย่างเป็นดิจิตอลแล้วทุกอย่างจะมีการเก็บ log ทั้งหมดนะครับเราจะทราบว่ามันช้าตรงไหนมันคอขวดตรงไหนเราจะเติมจะปรับยังไงให้กระบวนการมันเร็วขึ้นได้ตอบสนองลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าจำได้ตอนต้นในซูมครับเขาบอกว่ามันมีเรื่องตัว low code นะครับ low code คืออะไรอันนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับต้องบอกว่า low code เป็นทิศทางของเทคโนโลยีที่จะขยายแล้วก็เติบโตมากขึ้นนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เป็น developer ครับผมเข้าใจว่าเราก็จะเป็นการรัวคีย์บอร์ดกันเพื่อพัฒนาอะไรบางอย่างใช่ไหมครับก็เขียน coding กลับกันนะครับ เจ้าตัว low-code เนี่ยจะเป็นเหมือนเซตของคำสั่งเซตของ template แทนที่จะต้องเขียนโค้ดนะครับ ผมสามารถบอกได้เลยว่าเจ้าตัวระบบเนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดมีการกดปุ่ม create เนี่ยให้มันไปเซฟข้อมูลลง database เซฟเสร็จนะให้ไป start workflow ชื่อว่า read request จากนั้นโชว์ message หา user จากนั้นปิดหน้าจอ หลังบ้านจริงๆ ถ้าเกิดเราเขียนโค้ดเหล่านี้ครับ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานมากนะครับ ข้อดีของ low code อย่างหนึ่งนะครับ ให้นึกภาพสำหรับท่านใดเป็น developer นะครับ เคยไล่โค้ดตัวเองเมื่อผ่านไปสัก 3 เดือน 6 เดือนไหมครับ หรือว่า ใช่ไหมมันจะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเขียนอะไรไว้ แต่เอ๊ะมันทำงานได้นี่ หรือเคยไล่โค้ดเพื่อนไหมครับ หรือที่หนักสุดนะ จ้าง vendor มาทำจ้าง vendor ข้างนอกมาทำ vendor ส่งโปรเจกต์ให้พร้อม CD 1แผ่น หนักสุดคือไล่โค้ด vendor นะครับ กลับกันถ้าเกิดเป็นตัว low code platform ตัว low code platform เนี่ยไม่ว่าผมจะเขียนเอง ไม่ว่าเพื่อนจะเขียน ไม่ว่าเราจะจ้าง vendor มาเขียนนะครับ การเซฟข้อมูลลง database การไป start workflow การโชว์ message ทุกคนก็ต้องทำบน standard ตัวเดียวกันนะครับ มันทำให้ผมดูแลต่อได้ ไม่ว่าผมเขียน ไม่ว่าเพื่อนเขียน ไม่ว่า vendor มาเขียน เพราะว่าเจ้าพวกกระบวนการมันมีการปรับการเปลี่ยนอยู่เสมอนะครับ เราต้องดูแลต่อได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวประโยชน์ของ low code นะครับ เช่นเดียวกันกับเจ้าตัว workflow นะครับ ก็จะเป็นลักษณะลากวางแล้วก็ประกอบร่างแบบนี้นะครับ งานต้องส่งหาใคร เขาก็ลากงานลากโลโก้ที่เป็นรูปคนมา ต้องมีการส่งอีเมลไหมนะครับ ทุกอย่างจะเป็น configuration ทั้งหมด นะครับ อันนี้เป็นเคสที่ 2 กับที่ 3 นะครับของ Zoom กับของ Microsoft เดี๋ยวขออนุญาตเล่าเคสสุดท้ายนะครับ ขยับมาใกล้ใกล้ตัวเราบ้างนะครับ อันนี้เป็นทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เคสที่ธรรมศาสตร์เนี่ยครับตอนนั้นที่ไปทำนะครับ เป็นระบบตัว Car Parking Request นะครับ ถ้าเกิดใครเคยไปธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์นะครับ จะเจอว่าที่จอดรถเขาเนี่ยมีจำกัดมากนะครับ มีจำกัดมาก ที่เขาต้องทำก็คือเขาบอกว่าเขาจะแปลงจากเดิมที่ฟอร์มเป็นกระดาษนะครับ ให้มันอยู่ในรูปแบบของดิจิตอล นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดจะแปลงแล้วไหนๆจะแปลงแล้ว ทางธรรมศาสตร์เองก็บอกแปลงธรรมดามันง่ายไปนะครับ อยากทำให้มัน advance ขึ้น เขาก็มีการไปเชื่อมต่อกับตัว AI นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นตัว OCR นะครับ เวลามีรถขับเข้ามานะครับ รถที่เคยได้ลงทะเบียน ขอนำรถเข้ามาจอดแล้วก็จะมีกล้องสแกนเลยว่าเจ้าตัว OCR เนี่ยทะเบียนที่ลงมาตรงกับที่เปิดไว้ไหมนะครับ ถ้าเกิดจองไว้แล้ว เจ้าตัวไม้กั้นเนี่ยก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิดีโอสั้นๆนะครับ ครับก็เป็นวิดีโอสั้นๆของทางที่ธรรมศาสตร์ทำนะครับผมกลับมาที่ checklist นะครับ ให้แต่ละท่านนะครับ อาจจะลองดูว่าแต่ละท่านเจอปัญหาอะไรอยู่นะครับ ยังเป็นฟอร์มคำร้องกระดาษหรือเปล่า ยังเป็นงาน manual หรือเปล่านะครับ พนักงานมี turnover สูงหรือว่าทำงานใน Excel งานยังเป็น manual อยู่นะครับ step ที่เล่าไปนะครับ รู้ก่อนว่าเรากระบวนการเป็นยังไงนะครับ step ถัดมาคือ automate เขาซะ step สุดท้ายก็คือ optimize นะครับอันนี้ก็จะเป็น step ขั้นตอนนะครับในการ transform ไปสู่ตัว Automation Platform นะครับ ทีนี้เหลือเวลาอีกนิดนึงนะครับ ก็ตามที่แจ้งไปตอนต้นนะครับ ของเราก็จะมีตัวเป็นรางวัลร่วมสนุกนะครับ อันนี้ทำแบบสอบถาม ผมรบกวนทุกท่านนะครับ อย่าเพิ่งทำตอนนี้อาจจะช่วยเป็น capture screen นะครับ แล้วก็ไปตอบตอนหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนกับทางวิทยากรท่านอื่นนะครับรบกวนช่วยแค่ขอ capture screen ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามีรางวัลให้ครับเป็น Google Nest Mini นะครับ เป็นลำโพงอัจฉริยะ แล้วก็มีบัตร Starbucks ให้นะครับ 200 บาทจำนวน 5 รางวัลนะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศผลวันจันทร์หน้านะครับ แล้วก็ประกาศผลทาง Facebook ที่ K2 Thailand นะครับ รบกวนขอแค่ capture นะครับ อย่าเพิ่งทำนะครับ งั้นวันนี้ก็ขอบคุณทาง ทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามาร่วมชมนะครับ วันนี้session วันนี้แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้ทางทีมงาน Tech Talk เลยครับผม